ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจ โดยเพราะการเจริญสตินี้ มันเป็นการพบเห็นกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับกายกับใจเรา แต่ว่า ความรู้สึกตัวเนี่ย เป็น หลัก เป็นตัวเฉลย เหมือนเรามีดวงตา เราหันหน้าไปทางไหนเราก็เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเรา แล้วบางอย่างที่เราเห็น เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เห็นเราจะ เดินทาง ไปไหนที่ใด เรานั่งรถนั่งเรือเราเห็น ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้า ก็ไม่ต้องไปหลง เราก็ไปตามทางที่เราจะต้องไป โดยเฉพาะการเจริญสตินี่ แต่เราสร้างให้เกิดความรู้ดู ความรู้สึกตัวจริงๆมันเป็นภาวะที่ดู กายเคลื่อนไหวเห็นกายเคลื่อนไหว นี่คือหลัก ว่าแต่อย่าทิ้งหลักตรงนี้ สำหรับผู้เดินทาง ทางองค์มรรค เมื่อเราเดินทางอย่าหลีกไปไหน ไปตามแผนที่ การที่จะถึงไม่ถึงไม่ต้องไปคิด สำคัญอยู่กับการไปข้างหน้าเรื่อยๆความรู้สึกตัวที่มันรู้เรื่อยๆที่เราเคลื่อนเราไหว ที่มันรู้เรื่อยๆกับการเคลื่อนการไหวมันก็ไป มันก็ไป ไปไหน ไปจากความหลง บางทีความหลงก็แซงหน้าแซงหลังไปเราก็ไปอีก ผ่านความหลง แล้วผ่านความหลงเล่า แทนที่จะมันจะ โง่ไปกับความหลงมันก็ฉลาด กับความหลง ความสุขความทุกข์ความรู้ความไม่รู้ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่มันผ่าน ดวงตาภายในคือความรู้สึกตัวเนี่ยอย่าไปหารายละเอียด กับการเห็นสิ่งต่างๆเราจับหลักให้ได้ ไปเสียก่อนเถอะ ละเอียดมันอาจจะมี ขึ้นมาอีกหลายโลก แต่ก่อนเราหลงความหลงมันสร้างความหลง ต่อไปต่อไปความหลงสร้างความรู้สึกตัว แต่ก่อนความทุกข์มันสร้างความทุกข์ ต่อไปความทุกข์จะสร้างความรู้สึกตัว นี่มันเป็นอย่างนี้การปฏิบัติธรรม ความรู้สึกตัวเนี่ย เป็นตัวหลัก เป็นตัวไป พาให้หลุดให้พ้นไป ทุกเรื่องทุกราว อันชื่อว่าความรู้สึกตัว บางอย่างมันก็ ครอบงำความรู้สึกตัวได้ เห็นความง่วงเหงาหอนอน เราก็มีรูปแบบ เทคนิค ต่างๆหามาด้วยตนเอง ไม่ใช่เถน2 บาท เวลาใดที่มันง่วงที่มันไม่รู้ เราก็สร้างความรู้ได้ขณะที่มันไม่รู้ สร้างความรู้ที่มันไม่รู้ได้ อาจจะเก่งตรงนั้นด้วย วิธีใดที่มันจะรู้สึกตัว อาจจะมีฉากหรือมีมุมหรือมี อิริยาบถใหม่ๆ ใช้อิริยาบถใหม่ๆที่ จะลุกที่จะหนีออกจากตรงนั้นได้ บางทีก็สู้ บางทีก็อุบายอันแยบคาย บางทีก็ตัดออกไป หลายแรง อย่าอ่อนแอในขณะที่มันอ่อนแอ ใช้ความเข้มแข็ง ขณะที่มันอ่อนแอ แล้วมันทำได้ ภาคปฏิบัติมันทำได้ ให้เข้มแข็งตรงที่มันอ่อนแอ อาศัยการปฏิบัติอาศัยการทำบ่อยๆทำเนืองๆทั้งกายทั้งใจทั้งศรัทธาทั้งอะไรต่างๆเสริมเข้าไป แม้มันจะมีอะไรมากมายหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นขณะที่เราปฏิบัติ เป็นอาสาทะความ พอใจความไม่พอใจความผิดความถูก ความผิดความถูกก็อย่าไปว่าผิดว่าถูก ความรู้สึกตัวมันมาเหนือเหนือเหนือผิดเหนือถูกเหนือสุขเหนือทุกข์ เพราะว่าความรู้สึกตัวมันคือความรู้สึกตัว มันไม่เปิดไม่เปื้อนกับอะไรดอก ความรู้สึกตัวนะ มั่นใจตรงนี้ แล้วไม่ใช่เราคนเดียว การมาทำแบบนี้การมาเห็นแบบนี้ การมาพบเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจเรา เราก็ มีเพื่อนมีมิตรมีผู้บอกมีผู้สอนเคยเห็นมาเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว สิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่ปฏิบัติไม่ใช่ส่วนตัว แต่เป็นเรื่องที่เป็นมาแล้วหลายผู้หลายคน เห็นความทุกข์ไม่ใช่เฉพาะเรื่องส่วนตัวเรา คนอื่นก็เคยทุกข์ ความหลงก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเรา อย่ามาโทษตัวเองให้เป็น เรื่องที่คนอื่นก็เคยหลง เขาหลงตรงนี้ เขาก็รู้ตรงนี้ เราก็ทำได้สำเร็จ เรามีหลักมีแหล่ง มีกาย เอากายมาสร้างความรู้สึกตัวได้สำเร็จ เอาจิตเอาใจมาสร้างความรู้สึกตัวได้สำเร็จ แล้วเราก็สร้างได้ทำได้ยกมือขึ้นรู้สึกตัว เคลื่อนไหวไปมารู้สึกตัว เดินจงกรมกลับไปกลับมารู้สึกตัว เนี่ยเรามั่นใจตรงนี้มาก การเคลื่อนไหวบัพพะเนี่ยมันเป็นการกระตุ้น ทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้ ไม่ยาก ใส่ใจลงไป ให้มันแม่นยำลงไป ให้มันเป็นเฉพาะเรื่อง ใส่ใจลงไปใส่ใจลงไป ทำสบายสบาย วางกายวางใจ อย่าบูดบึ้งตึงเครียด อย่าเข้าไปอยู่อย่าเข้าไปเป็นกับอะไร ให้รู้สึกตัวเฉยๆให้รู้สึกตัวเฉยๆความรู้สึกตัวที่มีไปกับกายนะ มันเบาๆนะ ไม่ได้หนัก รู้เนี่ยมันเบาเบาทั้งกายเบาทั้งใจ ไม่หนัก ถ้าเราจะไป เข้าไปบังคับเอาให้ได้เอาให้รู้ เวลาใดมันไม่รู้ถือว่ามันผิด เป็นผู้ผิดเป็นผู้รู้เป็นผู้ไม่รู้เป็นผู้ทำได้เป็นผู้ทำไม่ได้ ไม่ต้องไปทำอย่างนั้น มันเกิดอะไรขึ้นก็เห็นมัน เห็นเนี่ยมันยิ้มยิ้ม เห็นอะไรเห็นความง่วงหัวเราะความง่วง ในใจลึกๆเห็นความทุกข์หัวเราะความทุกข์เห็นความโกรธหัวเราะความโกรธ เห็นความคิดลังเลสงสัยหัวเราะความคิด มันเป็นยิ้มยิ้ม เวลาเราเจริญสติเวลาเรามีสติ ปรับหลายๆอย่างปรับสภาพ อิริยาบถ คลายสภาพจิตใจ ให้มันเบาๆหลายอย่างสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับตัวเองดีๆแล้วมันจะ สะดวก ถ้าเราไปสร้างสิ่งแวดล้อมให้เราไม่ค่อยถูกต้องมันก็ไม่สะดวก พอมันหลงทีใดก็อ้าว กระทบกระเทือนแล้ว พอมันรู้ก็ดีถ้ามันหลงก็ไม่ดี